ซีฟู้ดจัดเต็ม อิ่มแบบไม่อั้น ย่านบางพลี Samut Prakan สายบุฟเฟ่ต์สายซีฟู้ดคุ้มๆแบบนี้ ใครอดใจไม่ไหวไปก่อนเลยกับร้านป้าบุญล้อม บุฟเฟ่ซีฟู้ดราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้กินอิ่มได้ไม่อั้น สาม ชั่วโมง พร้อมกุ้งแม่น้ำเผา ให้ได้จัดเต็มแบบใครไหวแค่ไหนก็จัดไปค่ะ
และตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านป้าบุญล้อมบุฟเฟ่ที่มีเมนูอาหารกว่า แปดสิบ เมนู ให้เรากินได้ไม่อั้นถึง สาม ชั่วโมง พร้อมบรรยากาศริมบึง จะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างตามไปดูกันเลยนะครับ
เมนูเด็ดมีตั้งแต่บะหมี่หม้อไฟทะเลรวมที่เป็นเมนูนำโชคให้กับร้าน แค่เห็นท็อปปิ้ง รับรองว่าต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน อีกเมนูคือกุ้งแม่น้ำเผา เสิร์ฟตัวโตๆจากเตาร้อนๆ สู่โต๊ะอาหารกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของร้านก็แซ่บไม่แพ้กัน ส่วนเมนูห้ามพลาดสำหรับคนที่ชอบทานปลา ทางร้านแนะนำว่าต้องมาทานปลากระพงทอดน้ำปลาที่ได้ให้ความหวานจากเนื้อปลาสดๆ รสชาติแซ่บถึงใจคนรักซีฟู้ดอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งหมดนี้ทางร้านพิถีพิถันทั้งการเลือกขนาด และการจัดจานที่เหมือนเรานั่งกินอาหารเมนู a la carte มากกว่าในไลน์อาหารบุฟเฟ่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับใครที่เป็นสายช็อปต้องไม่พลาดของดีประจำอำเภอเมือง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนังปลากระเบน กำไลสานลายหมีนกยุงทอง รองเท้าหนังคัชชู หนังแกะ แชมพูภูตะวัน เข็มขัดโบราณทำรงรัก รวมถึงสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถเลือกซื้อเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด Samut Prakan หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ของสำนักงานพัฒนาชุมชน ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัด Samut Prakan
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน